พาชมความอลังการของ ป้าบุญคาเฟ่ครับ ป้าบุญคาเฟ่ ความอลังการครับ ติดถนนข้าวหลามครับผม ความอลังการ ครับ ความอลังการครับใหญ่มากครับเนื้อที่น่าจะเป็นร้อยไร่ครับ นี่กำลังทำซุ้มนั่งรับประทานอาหาร ยาวตลอดแนวเลยครับ ครับซุ้มนั่งรับประทานอาหารนี่ครับ นี่ครับ ซุ้มนั่งรับประทานอาหาร ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำต้นไม้นะครับ นี่ครับ ทำอลังการมาก นี่ครับเป็นซุ้มนั่ง ข้างในก็จะเป็นบ่อเป็นต้นไม้ ใหญ่จริงๆครับน่าจะเป็นร้อยไร่ครับ ใหญ่จริงๆ ครับ ใหญ่จริงๆ ครับกำลังทำเลยครับ ทีนี้ก็จะเป็น ทีนี้ก็จะเป็นโซนน้ำตก นะครับโซนน้ำตก ครับโซนน้ำตก ครับโซนน้ำตก นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ครับ สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด ต้นไม้เพียบเลย สุดยอดครับติดสุขุมอ่าติดนี่ครับติดอ่ามอเตอร์เวย์นะครับ ตรงข้ามกับปั๊มปตท.